Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็น vlog 1วันของเค้กที่จะพาทุกคนไปชมงาน NITEDTALK ของเด็กนิเทศกันนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า Let's go ก่อนถึงมอเราแวะซื้อข้าวเข้าไปกินที่หอเพื่อนกันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะเค้กตั้งใจว่าจะเข้าไปเอาเสื้อด้วยก็เลยแวะกินข้าวที่หอนางเลยละกัน
น่ากินจังเลยอ่ะ ไม่เห็นน่ากินเลยอ่ะ <laughs> ชอบเลย
ตอนนี้เค้กก็เตรียมตัวกำลังจะไปมอแล้วนะคะ เพราะว่ากิจกรรมเราเริ่มเที่ยง เดี๋ยวเราต้องไปต่อแถวเช็คชื่อกันอีกนะคะ ตอนนี้เค้กก็ต่อแถวเช็คชื่อเพื่อที่จะเข้างานกันนะคะ จะบอกเลยว่าพอได้ก้าวเข้าไปในงานนะคะ คือแสงสีจัดเต็มมากๆเลย จัดงานคืออลังการมากๆเลยนะคะ ทางมหาลัยคือทุ่มเทให้กับงานนี้มากๆ ตอนนี้พิธีกรก็ออกมากล่าวเปิดงานแล้วนะคะ แล้วก็มาแนะนำกรรมการแต่ละท่าน พอแนะนำกรรมการเสร็จนะคะ section แรกก็จะออกมาพูดเรื่องราวจนถึง section ที่ 30 เลยค่ะ
เรียก ผมต้องร้องเพลงต่อหน้าคนเยอะ
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนเค้กที่อยู่ใน section เดียวกันนะคะ section 720 ก็คือเพื่อนพูดดีมาก เรื่องราวเพื่อนคือจับใจมากเลยนะคะ เสียงเพื่อนคือน่าฟังสุดๆเลย คือให้กำลังใจเพื่อนแบบสุดๆ ตอนนี้ พอ section สุดท้ายพูดจบนะคะ เราก็จะมาประกาศผล Popular Vote กับรางวัลชมเชยค่ะ แล้วคือเราดีใจมากที่เพื่อนของเราที่เป็นตัวแทน section 720 ได้รางวัลชมเชยนะคะ ก็คือดีใจกับเพื่อนมาก ก็คือตื้นใจมากๆเลยที่เพื่อนได้รางวัลนี้ แล้วก็ยินดีกับเพื่อนที่ได้ Popular Vote ด้วยก็คือเก่งไม่แพ้กันเลย แล้วก็หลังจากที่ประกาศผลรางวัลชมเชยกับ Popular Vote ไปนะคะ แล้วก็จะมาประกาศ 3 คนสุดท้ายที่จะเข้าไปชิงรางวัลชนะเลิศพอประกาศผู้เข้าชิงครบ 3 คนแล้วนะคะ เราก็จะให้ทั้ง 3 คนนั้นมาแข่งขันกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
เรื่องที่น่ายินดีให้ได้ฟังกันสักหน่อย
เราไม่ดีพอหรอคุณครูชอบถามนะครับว่า
พอทั้ง 3 คนพูดจบนะคะ เราก็จะมาประกาศผลรางวัลชนะเลิศ แล้วก็รองอันดับ 1 อันดับ 2 บอกเลยนะคะ ทุกคนที่มาเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในวันนี้คือเก่งทุกคนมากเลย เรื่องราวของเพื่อนแต่ละคนคือให้แง่คิดกลับมาดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กิจกรรมก็เสร็จสิ้นไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะออกไปข้างนอกแล้ว
เย้จบงานนิเทศแล้ว
หลังจากจบกิจกรรมนะคะ เราก็มาแวะทานข้าวกันที่ข้างมอ บอกเลยว่าร้านขาหมูอันนี้คืออร่อยมากเลยนะคะ เรามากินกับเพื่อนบ่อยมาก จบของคาวแล้วเราก็มาต่อด้วยของหวานไอติมหน้ามอนะคะ คือไอติมนี้ชอบตั้งแต่เด็กยันโตเลยค่ะ มันหากินยากมากแล้วเป็นไอติมที่อร่อยมากๆเลยนะคะ กินคู่กับขนมปังคือใช่เลย เค้กกะว่าจะไปนอนที่หอเพื่อนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกลับบ้านนะ เพราะว่าเค้กเพลียมากๆเลย ถ้ากลับตอนนี้คือสลบคาบีแน่นอน เค้กขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เจอกันอีกทีค่ำๆเลย
ตอนนี้เค้กก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เพลียมาก เป็นการเดินทางที่แบบยาวนานมากๆเลยนะคะ วันนี้ vlog 1วันของเค้กก็คือจบลงไปแล้วนะคะ เป็น vlog 1วันที่พาไปชมการแข่งขัน NITEDTALK ของเด็กนิเทศ SPU นะคะ ก็เค้กขอจบ vlog เพียงเท่านี้เลยละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเค้กก็จะไปอาบน้ำนอนแล้ว เพราะพรุ่งนี้เค้กต้องมีงานแต่เช้าอีกนะคะ จบ vlog เพียงเท่านี้ละกันเนาะ บ๊ายบาย